สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ แวะไหว้พระครับถ้ำคูหาสวรรค์ครับนี่ครับ เวลาก็มานำอยู่หน่อยแต่บ่รู้ว่าสิลงจากรถบ่พอดีผ้าวินัยครับ สมหวังมาไว้ไหว้ หลวงปู่คำคะนี แซงเข้าไปหรอวะ รถแปดล้อแซงไปหรอวะ เจ๊เอเบบี
วัดอะไรนะพ่อวัดอะไรนะวัด
ถ้ำคูหาสวรรค์
โอ้ถ้ำภูหาสวรรค์ สวัสดีครับ
หึ เขาสิแวะวัดปากโดมไปหาพญานาค เขาเลยให้มาเส้นนี้
พระท่านเลยพอข้างหลังอยู่
หลวงปู่อยู่ทั้งลุมไหม ไหว้หลวงปู่ก่อนบ่หรือสิเข้าห้องน้ำอยู่บ่ลูก
วันนี้พาสาว น้องหมิวชลธิชาแวะมา ไหว้ขอพรครับ
พี่ทั้งขวาพี่ทั้งขวาพี่ อยู่ในนี้อยู่ในถ้ำ
มีโอกาสไป
น้ำโขง
พามาไหว้
อืม ข้างหน้านี่น้ำโขงไง
เดี๋ยวคนกลับแล้วครับที่จริงก็ว่าสิให้มาคู่กันเด้
อืม
ปีใหม่แต่ว่า
ติดธุระด่วน
สาววิธีก็เลย พ่อคน พ่ออีกคนหนึ่งขับรถมาให้คนนี้แบบที่แต่มันเป็นติดธุระด่วน
ลงไปทางประตูนี้ลูกประตูโขงนี่
ก็เลย เดี๋ยวกลับก่อนครับ โอ้ย
ก็โขงเจียมไงลูกอำเภอโขงเจียม อืม อืมเขามาทัศนศึกษาเรื่อยอยู่ตัวพวกโรงเรียน
มันลงไปแล้วเป็นลำโพงเลยความหมาย
นั่นแหละน้ำโขงแล้วนะ
ความหมายคือมีหมู่บ้าน
ก็อำเภอนี่แหละคืออำเภอโขงเจียม
คำนี้เลยบอก
ปกติแล้วเพิ่นสิมีถนนลงทางนั้นนำบ่
มีครับ มีบันไดบ่แม่นถนนเป็นบันได
ขอพรคุณครับ โอ้ยน้ำโขงครับ
อืม
โอ้ยวิวงามเลยล่ะ
ฝั่งนู้นคือประเทศลาว
แม่น
เอาประเทศลาวเลยบ่
แม่นประเทศลาวเดะนี่
แม่น
ฝั่งลาว
นะครับ ซูมใหม่เบิ่งนะครับ
อืม
คือลาวเลยนะ
โอ้แม่นประเทศลาว
แม่น
นี่อยากไป
อยากไปก็นั่งเรือหางยาวไปล่ะหวา อืม
หาสาวพร
ย่างขามรถบ่เลิกดอก
เออย่างข้าม <laughs> นี่ไงลูก
หาสาวพร
หาข้าวพอน
อืม
หาข้าวพอน ประเทศดีค่ะ
เขามีนั่งเรือไปอยู่นั่งเรือข้าม
นานไหมพ่อ
เรือหางยาว
บ่ถึงชั่วโมง
เรือหางยาว จุดแม่น้ำสองสีไงเคยได้ยินไหม
โอ้มีแต่รางวัลเลยครับ
มีแต่รางวัลเลยเหมียวหน่อย อืม
ริมโขง สถาน
เนี่ย เขาเรียกถ้ำคูหาสวรรค์กรุณาถอดรองเท้า
ขอรองเท้าเด้อ
พ่อถอดแว่น
ไม่
มีแว่นตา
มันจะบัง
มันใส่ไม่ได้
มันจะบังความหล่อโอ้แว่น <coughs> ครับพาลูกสาว น้องหมิว มาไหว้หลวงปู่
มื้อนี้ไกด์มาเที่ยวคือป๋าโก้ครับป๋าโก้
ถือว่าโอกาส คือว่าได้มาเที่ยว
ครับได้มาเที่ยว
แวะพามาอีกก็ต้องแวะละ
ที่แรกว่าสิแวะแต่มื้อแรกพู้นเดะ
แม่น
ทางวันใหม่ทางพ่อการก็ว่ามาเด้อมาเด้อฟ้าวมากินข้าว
อืม อืม
ครับผมก็เลยได้เข้ามา การมื้อนี้สิพยายามเก็บบรรยากาศแล้วครับ สองคลิปนี้ครับ
มีความสงบ
พาลูกสาวมาไหว้พระพี่น้องครับ ไหว้หลวงปู่คำคะนิงครับ หลวงปู่คำคะนิง ศพบ่เน่าบ่เปื่อย อยู่ในโลงแก้วข้างใน
หลวงปู่คำคะนิงจริงครับ
แม่น วัดถ้ำคูหาสวรรค์
ถ้ำคูหาสวรรค์
นี่ครับพี่น้อง หลวงปู่ อธิษฐานเอา
อันนั้นไปแม่ ปิดไฟลง ปิดไฟลง โอเค ไฟลง หนึ่ง สอง สาม สุดท้าย
ชอบปะ
รูปเหมือน ยังไงอยู่เนี่ย นอนอยู่บนโลงอะ โลงแก้ว ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ พาลูกสาวมาไหว้พระ สวัสดีครับ